สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะอ้าววันนี้ก็พบกับคุณครูโออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราเรียนคำที่ประสมสระแออ่ะเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ สระแอ อ แอ แอ อ่าวันนี้ครูจะยกตัวอย่างมาสามตัวอย่างก่อนนะคะอ่าพร้อมหรือยังคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วจับผม จับไหล่ จับเข่า มือวางไว้ที่ตัก อ่า ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ จับผม จับไหล่ จับเข่า มือวางไว้ที่ตัก อ่า พร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆมาดูภาพแรกเลยนะคะ อันนี้คือสระอะไรคะ อ่า สระแอ อ่า เด็กๆพูดพร้อมกัน สระแอ อ่า เก่งมาก คำแรกนะคะ สระแอ บวกภาพอะไรคะ อ่า ภาพไก่ สระแอ บวกกอไก่ อ่านว่า กอแอ แก เด็กๆอ่านตามครูโอนะคะ กอแอ แก เก่งมากค่ะ ต่อไป สระแอ บวกภาพอะไรคะ อ่า ภาพงูใช่ไหมคะ สระแอ บวกงองู อ่านว่า งอ แอ แง อีกหนึ่งรอบนะคะ งอ แอ แง เก่งมากค่ะ ต่อไป สระแอ บวกภาพอะไรคะ อ่า สระแอ บวกภาพลอลิงใช่ไหมคะ รอ แอ แล เอาอ่านตามครูนะคะ ลอ แอ แล อ่า เก่งมากค่ะ วันนี้ครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆมาทำด้วยนะคะ อ่า เด็กๆฟังคำสั่งก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ฟังคำสั่งครูเด็กๆทำได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า ถ้างั้นเรามาฟังคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านคำที่ประสมสระแอ อ่า มีคำว่าอะไรคะ สระแอบวกกอไก่อ่านว่ากอแอแก ต่อไปสระแอบวกงองูอ่านว่างอแอแง สระแอบวกบวกรูปอะไรคะ อ่า รูปใบไม้ใช่ไหมคะ อ่านว่าบอแอแบ ต่อไปนะคะ สระแอบวกลอลิง อ่านว่า ลอแอแล ต่อไปสระแอบวกหอหีบ อ่านว่า หอแอแหนะคะ ต่อไปสระแอบวกฟอฟัน อ่านว่า ฟอแอแฟ ต่อไปสระแอบวก พอพานอ่านว่า พอแอแพ ต่อไปสระแอบวกมอม้าอ่านว่า มอแอแม ต่อไปสระแอบวกขอไข่อ่านว่า ขอแอแข ต่อไป สระแอบวก ภาพอะไรคะ อ่าภาพจานสระแอบวกจอจานอ่านว่า จอแอแจเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านแล้วก็อัดคลิปส่งครูโอให้ดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ